สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูการแจกเงินแรงงานประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ล่าสุดมีข่าวว่าเปิดเงื่อนไขลุ้นรับเงินเยียวยา สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท โดยรายงานข่าววันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยแนวทางการช่วยเหลือมนุษย์เงินเดือน แจกเงินเยียวยาโควิด กลุ่มประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม คนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท จำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านคน คาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า สี่หมื่น ล้านบาท โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองห้าหกสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวกับสำนักข่าวถึงมาตรการเยียวยาผู้ที่อยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภายหลังหารือแนวทางช่วยเหลือกับกระทรวงการคลัง และสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช หรือสภาพัฒน์ ว่าขณะนี้มี สาม แนวทางในการช่วยเหลือเรามาดูกันเลยว่า สาม แนวทางการช่วยเหลือนั้นมีอะไรบ้างนะคะ โดยนายสุชาติระบุว่าจะช่วยเหลือแรงงานผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดห้า ล้านคน จากทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านคน โดยมี สาม แนวทางค่ะ แนวทางที่ หนึ่ง ก็คือคนละ สี่พัน บาท แนวทางที่ สอง คือคนละ สี่พันห้าร้อย บาท และแนวทางที่ สาม คือคนละ ห้าพัน บาท โดยหลักเกณฑ์การรับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของคุณสมบัติ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับมาตรการช่วยเหลือสำหรับแรงงานผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เช่นเดียวกับโครงการเราชนะ เช่นมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ มีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี มีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยนายสุชาติได้เปิดเผยอีกว่าการเยียวยาจะเป็นการทยอยจ่ายเป็นสัปดาห์ สัปดาห์ละประมาณ หนึ่งพัน บาท โดยคิดจากฐานมาตรการช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานก่อนหน้านี้ เช่นการลดส่งเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไปแล้ว สาม ครั้ง รวมช่วยเหลือผ่านเงินกองทุนประกันสังคมไป แล้วใช้วงเงิน หกหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ส่วนการใช้งบประมาณมาจากแหล่งเดียวกับโครงการเราชนะ ภายใต้พระราชกำหนด พรก.ให้กระทรวงการคลังกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดยพลเอกประยุทธ์สั่งให้ทบทวนและหามาตรการดูแลผู้ใช้แรงงานมาตรา สามสิบสาม ซึ่งต้องขอดูตัวเลขเม็ดเงินก่อน ขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาให้ได้ส่วนข้อสรุปในรายละเอียดเรื่องตัวเลขงบประมาณที่จะใช้ในมาตรการ ขณะนี้เป็นการหารือในเบื้องต้น ทั้งนี้หากช่วยเหลือคนละ สี่พัน บาท งบประมาณที่ต้องใช้ราว สี่หมื่น ล้านบาท ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ถ้าหากเข้าเกณฑ์โครงการเราชนะก็ได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วสำหรับข้อมูลประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ขณะนี้อยู่ในระบบจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคน เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองจุดแปด แสนคน ส่วนมาตรา สี่สิบ อยู่ในระบบกว่า สาม ล้านคน เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนคน โดยรัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาดูแลทุกคน ส่วนตัวเลขจะได้เท่าโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทหรือไม่ หรือจะ สี่พัน บาท สี่พันห้าร้อย บาท หรือ ห้าพัน บาท ขอให้หารือกันให้ได้ข้อสรุปสุดท้ายก่อน นายสุชาติได้กล่าวเอาไว้ค่ะ และในส่วนของการแจกเงินโครงการเราชนะนะคะโดยประชาชนแห่ลงทะเบียนเราชนะวันแรกกว่า หก ล้านคน ตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ โดยกระทรวงการคลัง แนะนำว่าผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จสามารถทำใหม่ได้และลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีโทรศัพท์มือถือให้รอลงทะเบียนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะวันที่ สอง ยังคงเดินหน้าต่อตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมาผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม โดยทางด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าโครงการเราชนะไม่ได้จำกัดผู้ได้รับวงเงินสิทธิ์ ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ สำหรับการลงทะเบียนวันแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ เวลา สิบแปดนาฬิกานั้น มีประชาชนลงทะเบียนแล้วมากกว่า หกล้านสามหมื่นคน โดยประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วสามารถตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ โดยประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า Facial Recognition เพื่อเปิดใช้งานแอปพลิเคชันและใช้วงเงินสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จยืนยันว่าจะได้รับข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งไม่เกินวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งอาจเกิดจากปัญหาการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขรหัสหลังบัตรประชาชน Laser ไอ ดี ชื่อ นามสกุล วัน เดือน ปีเกิด ไม่ถูกต้อง โดยกรณีผู้ที่ไม่มีชื่อกลางไม่ต้องกรอกข้อมูลลงในช่องดังกล่าว ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ สามารถเข้าไปลงทะเบียนใหม่ได้ทันที หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน โดยประชาชนที่ไม่มีมือถือหรือสมาร์ทโฟน กระทรวงการคลังจะเปิดรับลงทะเบียนกลุ่มนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารและรัฐอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะโอนเงินให้ในรูปแบบใด ซึ่งแนวโน้มน่าจะใช้รูปแบบเดียวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ โดยโครงการเราชนะสนับสนุนเงิน เจ็ดพัน บาทจากรัฐบาลมีจุดประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือด้วยการลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชนจำนวนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน วงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน สำหรับเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ วงเงินโครงการรวม สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท โดย สาม กลุ่มที่ได้สิทธิ์เราชนะนะมาย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มีจำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านคนค่ะ และกลุ่มที่สองคือผู้ที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังและผ่านการยืนยันตัวตนแล้วจำนวน สิบห้าจุดสาม ล้านคน โดยจะแบ่งออกเป็นผู้ที่ผ่านกลุ่มคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกันจะมีการคัดกรองอีกครั้ง และกลุ่มที่สามคือผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูลของรัฐจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน เช่นหาบเร่แผงลอย อาชีพอิสระ เกษตรกร ผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกสอง และผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน บาท ในปีภาษี สองห้าหกสอง โดยผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์หรือไม่มีชื่อในระบบจะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หากผ่านการคัดกรองจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet Application เป๋าตัง โดยจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นรายสัปดาห์ตามที่รัฐกำหนดจะไม่สามารถเบิกเงินสดได้ และสามารถใช้วงเงินได้ถึงพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ เท่านั้น หากใช้สิทธิ์ไม่หมดจะไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ